จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่อง เจ็ด เอช ดี และกรมพละศึกษา ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองและตาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ
เอาละครับแล้วคู่ต่อไปที่กำลังจะลงสนามครับบ้านไร่วิทยาครับพบกับสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับเอาละครับ
เอาละครับน้าเอกมารับหน้าที่แทนแอดอาร์ตนะครับ สลับกันไปนะครับบ้านไร่วิทยานี่จากอุทัยธานี
ครับ ครับบ้านไร่วิทยานี่ก็มาในชุดสีฟ้าขาวนะครับที่เดินลงสนามครับ ส่วนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานี่ก็มาในชุดสีชมพูแล้วก็มีขีดน้ำเงินคาดนั่นนะครับ
อ่ามาแล้วครับ สิงห์ร้ายจากอุทัยธานี
ครับผม
บ้านไร่อำเภอบ้านไร่นะครับ
ครับ
น่าอยู่นะ
ใช่ครับอากาศดีครับ
ว่ากันว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของเมืองไทย
อ่าครับ
โอ้อากาศดีมากอากาศเย็นตลอดทั้งปี
ครับ
นี่ครับยืนเข้าแถวแล้ว เคารพ แล้วก็แตะมือกันครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
ครับ ครับ
อีกยี่สิบนาทีต่อจากนี้ครับ บ้านไร่หรือสาธิตสวนสุนันทาครับจะไปต่อเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน แล้ว แล้วน้องทางด้าน บ้านไร่จะไปไหนกันอ๋อมา น้ำครับขอดื่มน้ำหน่อยอากาศร้อนนะครับเราไม่มี cooling break นะครับยี่สิบนาที
ใช่ครับ
ใส่กันเต็มๆเลยอ้าวเลยเอ็ดการ์ดดาวิดมาไงเนี่ย อ๋อไม่ใช่นะ
<laughs>
อ๋อเป็นผู้รักษาประตูของสวนสุนันทาครับ
ครับ
โอ้รูปร่างก็ต้องถือว่า โอ้พอฟัดพอเหวี่ยงกันทั้งสองทีมครับ
ครับ
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องรูปร่างเลยเอาละครับมาเอาละบ้านไล่ขอใส่ก่อนเลยครับลูกพุ่งพุ่งแหมสกัดออกไปได้ ตั้งกันใหม่ เอาละครับยังเป็นบอลของทางบ้านไร่ครับ ตอนแรกผมนึกว่าอำเภอบ้านไร่จากนครราชสีมานะ
อ๋อครับใช่นั้นวัดบ้านไร่ครับหลวงพ่อ
วัดบ้านไร่ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ช่อง เจ็ด เอช ดี ของเรานะครับขอปิดช่องคอมเมนต์ในระหว่างการแข่งขันการถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง TikTok Ch7HD Sport นะครับเป็นการชั่วคราวนะครับเพื่อดำเนินการร่วมกับ TikTok Thailand ในการป้องกันและการบล็อกข้อความที่เกี่ยวข้องกับการพนันและก็ข้อความที่ไม่เหมาะสมนะครับเพื่อดำเนินการเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ยนะครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี จะเปิดให้ทุกคนเนี่ยสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นและก็ส่งแรงเชียร์ให้กับนักกีฬาได้อีกครั้งนะครับช่อง เจ็ด เอช ดี ขอยืนยันจุดยืนในการสนับสนุนการแข่งขันกีฬาอย่างสร้างสรรค์และปลอดการพนันนะครับ
เอาละครับมาชมเกมกันต่อครับ
ไม่ไหวจริงๆนะครับโอ้โห มากันเยอะเหลือเกินครับ
ครับเอาละครับได้ลูกฟรีคิกลูกนี้ของบ้านไร่ครับปฏิภาณสุขยืนครับยืนอยู่ที่บอลดูครับผู้รักษาประตูครับสั่งกำแพงครับสองคนครับ
เอาอยู่ไหมกำแพงสองคน กำแพงสาธิตสวนสุนันทาจะสูงไหมต้องดูนะครับ แล้วปั่นเข้ามาลูกนี้เป็นเลียดเลียดเข้ามาอุ้ย โอ้ดีไม่หลงนะครับผู้รักษาประตูของ สวนสุนันทานะครับ
ใช่ครับ นี่ครับ
เนี่ยครับ ยืนปิดมุมไว้ดีอยู่แล้วด้วยนะครับ พิพิพันธ์นะครับอ่านว่าพิพัช
พิพัฒน์พลนะครับ
พิพัฒพลนะครับ
ครับนารอดเอ้าแล้วดูครับลูกนี้ ดูครับจะได้ยิงไหมครับลูกนี้เอ้ายังบังทางได้ครับ
แล้วโอ้โหต้องดึงออกมาข้างหลังเลยครับ
ตั้งกันใหม่เลยครับ
ต้องมาตั้งเซตเกมกันใหม่จากด้านหลังเลยครับ ผู้รักษาประตูเปิดมาลูกนี้ออกข้างไปโอ้ลงลงพื้นได้ด้วยอ้าวแล้ว มีปิ้นมีล้นนิดนึงครับ เป็นฟาวล์แล้วครับลูกนี้
ดูครับลูกนี้แหมมีมือครับ
ก็มีอ่ะมีมือมีทุกคนแหละ
ใช่ครับแต่นี้มือไปดึงเพื่อน
นั่นไงอ่า
ก็เลยเสียฟาวล์ครับ เอาแล้วครับลูกนี้แหมมือทุกคนเล่นแล้วพูดไม่ออกเลย
<laughs>
<laughs> เอาแล้วดูจังหวะนี้ครับสกัดออกไปครับเป็นบอลทุ่มของสาธิตสวนสุนันทาครับ ขอเรียกสั้นๆเป็นสาธิตสวนสุนันทาแล้วกันนะครับคุณผู้ชม
ครับเป็นบอลทุ่มของทางสาธิตสวนสุนันทา แล้ว
นักรบบุญยืนครับคนทุ่ม
โต๊ะอยู่นี่ เอ่อสาธิตสวนสุนันทานี่มีฉายาไหม
สาธิตต้องถามแอดอาร์ตดิสาธิตสวนสุนันทา
แอดอาร์ตใจดีสาธิตสวนสุนันทา ขอห้านาทีพิฆาต
ไม่ใช่ยังขอเวลาคิด
อ๋อขอเวลาห้านาทีขอเวลาคิดห้านาทีโอ้ย
เออ เอาละครับ
เอาครับนี่มาแล้วครับขอห้านาทีพิฆาตไล่ขึ้นมาทางนี้
ไม่ใช่ครับ
แล้วเอ้ยแม่ มีจะสร้างคอนเทนต์สักนิดหนึ่งหรือเปล่าครับทางด้านบ้านไร่ เอาครับยังได้อยู่ครับทางด้านสาธิตสวนสุนันทาแล้วโดนตัดบอลได้โอ้โหแล้วพลิกลูกนี้พลิกลูกนี้คืนหลังตั้งกันใหม่ครับบ้านไร่แล้วย้ำมาอีกครั้งหนึ่งก็โดนตัดไว้ได้ทางสวนสุนันทาแล้วให้ไปตรงกลางแล้วโดนตัดลูกนี้ครับมาเดี่ยวๆเลยครับตอนนี้ไม่มีใครเข้าครับขอยิงเองนี่ครับลูกนี้แม่มันบดไปครับยิงด้วยซ้ายแล้วมันบด
แหมขอโทษเพื่อนเลยครับ
ครับ I'm sorry I'm sorry my friend
แหมจริงๆมีเพื่อนทั้งซ้ายทั้งขวาครับแต่ว่าไม่เลือกส่งครับ
นี่ครับ
แหม คือลูกนี้นี่เป็นเพลงของนิวจิ๋วเลยครับเมื่อสักครู่
นิวจิ๋วมาไปนิวจิ๋วเลยอ่ะ
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนครับส่งซ้ายกลัวขวาเคืองส่งขวากลัวซ้ายเคืองครับ
โอ้โห
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ขอพูดผิดครับ ดูครับ โอ้โห
เอาจริงนะที่พูดมาเนี่ยพี่ไม่รู้จักเลยสักคน
อ๋อเป็นทาทายังครับ
ว่าทาทายังยังพอรู้จักนั่ง
แหมอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ยังทันยังทัน
ไม่รู้จักใคร
เอามาบ้านไร่ตั้งมาจังหวะนี้ออกตรงกลางมาแล้วตั้งป้อมกดลูกนี้ลูก
โอ้โห
เป็นจรวดเลยแต่ก็โดนฉลับออกหลังไป
เอาละครับเป็นลูกเตะมุมของบ้านไร่วิทยาครับ
ครับ
ดูครับลูกนี้นี่
นี่ครับจังหวะยิงลูกนี้มีฉลับครับ แล้วทำไมต้องเตะมุมล่ะครับ
เพราะว่าถ้าเป็นวงกลม
มันจะเตะไม่ได้
เตะมุมไม่ได้ใจครับ
ถูกต้องครับแล้วลูกนี้ มงลูกนี้โอ้โหเอาแล้วครับลูกนี้
เอาแล้วลูกนี้โอ้โหเอาโอ้โห
โอ้โห
ไม่ไม่เข้าได้ยังไงครับน่ะ
เชื่อจะเหลือ
เหลือจะเชื่อครับลูกนี้ดูครับ
โอ้โห
นี่ครับจังหวะเปิดเตะมุมมาแล้วนี่ครับลูกนี้มงก่อนครับ แล้วเซฟ แล้วลูกนี้ยิงจ่อๆครับ
อ้าว
โอ้โห
นี่นี่นี่สาธิตสวนสุนันทานี่กองเชียร์นั่งอยู่หน้าหน้าผู้บรรยายเนี่ยแต่ผมมองไม่เห็น
ใช่ครับโอ้โห
โอ้โหถามนี่ฉายาว่าอะไรแอดอาร์ถามให้หน่อย อ๋อน้องน้องจะไม่รู้พิฆาต
เอาแล้วครับ
เอาครับมาดูกันต่อ อืมแล้วเอาโอเกี่ยวบอลลงได้ดีด้วยนะครับแล้วให้ลูกนี้ดีโอ้โหแต่มาสามคนเลยนะครับบ้านไร่ช่วยกันดีเหลือเกินเอาแล้วหลุดออกมาทางนี้ให้ลูกนี้ไม่มีเอายังได้อยู่ครับแล้วให้ลูกนี้ทะลุไหมไม่ทะลุครับโอ้โห ยังทันอยู่ครับแนวรับของทาง สาธิตสวนสุนันทาครับ
เนี่ยต้องระวังครับสาธิตสวนสุนันทาลูกเตะมุมของบ้านไร่เมื่อสักครู่นี้เกือบได้ประตูนะครับเดี๋ยวดูลูกนี้ครับ แม่เมื่อเตะมุมเมื่อสักครู่นี้ได้มงแล้วก็ได้ยิงจ่อๆลูกนี้จะได้ยิงไหมคนเดียวโอ้โหกระโดด
โอ้โห
คล้ายๆจะจักรยานอากาศแต่ยังไม่ถึงจักรยานครับเป็นแค่จักรจักรจักรครับ
อ๋อเป็นแค่ รถไถอ่ะไอ้รถ
<laughs> นี่ครับ
ขาไถของเด็กอ่ะ
เออมันไม่ครบรอบครับ
อ่ายังไม่ถึงจักรยานยัง
ครับ
ยังไม่มีไอ้ตัว
อ๋อเป็นแค่ขาไถใช่ไหมครับ
อ่าเป็นขาไถอยู่ เอาครับกองหลังของสวนสาธิตสวนสุนันทาโหดขึ้นมากลางสนามแล้ววืดทั้งคู่เลยครับโอ้โหอ้าวเป็นผลักครับ
กรรมการบอกมือไปดันหลังครับ
ไปผลักครับเนี่ยครับจังหวะนี้มีนิดนึงครับไปผลักด้วยมือนึงครับแต่ก็
โอ้โห ครับ
ผลักครับ
ครับ
เอาครับซัดเข้ามาวัดกันหน้าประตูเอาแล้วเอาแล้วเข้าเลยโอ้โห
เอาเข้าไปเลยโอ้โห
โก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 
ครับ พี่เอ็กซ์
นี่แหละครับ
โอ้
เสน่ห์ของฟุตบอล
เนี่ยครับ
เจ็ด เอช ดี เนี่ยแหละครับ
เป็นเบอร์สองครับกัปตันทีมครับปฏิภาณสุขยืนครับเดี๋ยวดูครับ
นี่ครับ
ลูกนี้นี่พอจะติดภาพกีฬามันๆสนามข่าวเจ็ดสีได้ไหมครับเนี่ย
ต้อง ต้องมาครับลูกนี้ต้องมาเลยครับเนี่ยผ่านเลยผมให้ผ่านเลยผมเป็นบก.เอง
โอ้โห ครับบีเอ็กซ์จดไปเลยครับลูกนี้
จดไว้อย่างนี้ผ่านแน่นอน
โรงเรียนบ้านไร่ครับประตูนำ
เดี๋ยวใครไม่ตัดออกอากาศอะรู้เรื่อง
<laughs> บกสั่งครับ <laughs> โอ้โหยิงเกินครึ่งสนามครับ
อ่าแม่ไม่ได้เลยลูกนี้นี่แล้วบ้านไร่ด้วยเนี่ยนะครับ จังหวัดอุทัยธานีผมต้องเชียร์เป็นพิเศษ
ครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรครับ
ภรรยาเป็นคนอุทัยธานีครับ
โอ้โห ครับผม
ไม่ได้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนปฏิวัติคำไหม
อ๋อ ออกไปตัดบอลใช่ไหมบอกแฟนๆโซเชียลไม่ต้องบ่นครับ
<chuckles> อาใช่ครับ
ภรรยาบ่นให้แล้ว นี่ครับเป็นโค้ชของ สาธิตมหา
อ้าว แล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ตรงกรอบไหม อื้อฮือ โอ้โฮ หวาดเสียว เนี่ยแหละครับเสน่ห์ของฟุตบอล เจ็ด เอช ดี มักเป็นอย่างงี้แหละครับ คือยิงได้ทุก ทุกระยะอะนะครับ จะใกล้จะไกลบางทีผู้รักษาประตูจากผู้รักษาประตูก็ยิงกันมาแล้วนะครับ มีให้เห็น
อ่าใช่ครับ รายการนี้มีการทำประตูจากผู้รักษาประตูแล้วด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เอาแล้วครับขึ้นมาครับ แหม ยังหาจังหวะจบไม่ได้เลยครับเนี่ยสาธิตสวนสุนันทาเนี่ย ดูครับนี่ครับโค้ชของบ้านไร่วิทยาจากอุทัยธานีครับอาจารย์นิคมศรีพยัคฆ์ครับและนี่ครับอาจารย์ลิขิตศรีสิงห์กุลครับโค้ชของ
ครับ
สาธิตสวนสุนันทาครับ
แต่ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ หนึ่งประตูนี่มันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
ถ้า สาธิตสวนสุนันทาเนี่ยฮึดสู้แล้วก็มีแรงจิตแรงใจที่จะสู้ต่อเนี่ย แล้วก็ เนี่ยไม่ฟาวล์ด้วยครับ เนี่ยจังหวะนี้ขอคืนหน่อยครับ แหม
<chuckles>
นี่ครับมันบอกแล้วนะครับ มันพลาดกันไม่ได้จริงๆครับ
ครับ
อา
ดูครับ
โอ้มาอีกแล้วครับ ทางด้านอุทัยธานี อ่า บ้านไร่ตัดบอลได้แล้ว ลากเข้ามาแล้วยิงเลยครับลูกนี้ โอ้โห
โอ้โห
วันนี้วิถีบอลมันเข้าเลยนะครับเนี่ย
แม่ใช่ครับ
โอ้โห แต่ผู้รักษาประตูครับ เดี๋ยวดูชื่อก่อน พิมพิเอ่อ พิพัฒน์พลนะครับพิพัฒน์พลเนี่ย
ครับ
โอ้โห ปัดปิดมุมไว้ดีเลยครับ
แม่นี่ครับปัดได้แล้วบอลยังไม่พ้นอันตรายครับลูกนี้แม่เอ้าแล้วดูครับไม่ยอมเคลียร์ออกไปแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห ประตูที่สองของเขาด้วยเนี่ย
นี่ครับประตูที่สองของเขาครับกัปตันทีมครับ
โอ้
ปฏิภาณสุขยืนครับใส่ลูกนี้เต็มข้อดีเหลือเกินครับ
แน่นๆเลยครับ แล้วจังหวะเขามานี่เขาทะลุทะลวง อำนาจทะลุทะลวงเนี่ยครับชม มาเนี่ยครับ ตัดไปหนึ่งคนครับ
อืม
ปั๊มมาได้สองคนครับ แล้วลากเข้ามากดด้วยขวาครับ โอ้โห พิพัฒน์พลนี่ปัดแล้วครับ ไม่อยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ปัดมือเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่
โอ้
แรงจัดครับลูกนี้ สองศูนย์ เลยครับ บ้านไร่วิทยา
ดูครับโอ้โหวัยรุ่นอุทัยนี่
โอ้โห
น่ากลัวเหมือนกันครับทีมนี้นี่
แล้วปั๊มได้อีกแล้วครับ โอ้โห แต่ สาธิตสวนสุนันทานี่ก็ สู้นะครับ ไม่ใช่ไม่สู้เลยเนี่ย
เนี่ยครับ
โอ้โห
คือกำลังเข้าสิบนาทีครับผ่านครึ่งทางลูกแรกต้องมาครับถ้าอยากกลับสู่เกมครับสาธิตสวนสุนันทาครับ
ครับ ถ้ามาเร็วก็ได้เร็วอะครับ
นี่ครับโอ้โหบังเหลี่ยมได้แล้วโดนกระแทกจากด้านหลังครับ
มาอืม
เอาแล้วครับ
เอาครับ มีลุ้นเลยครับ หมายเลขสามครับ ทางด้านจิรุตครับ จะเปิดเข้ามาเปิดหรือยิงครับ เหลี่ยมขวาแบบนี้
ดูครับผู้รักษาประตูสั่งกำแพงครับ
เหลี่ยมเท้าขวา แม่พูดยาก เปิดครับ ลูกนี้โค้งเยาะย้อยแม่
บอล แรงข้ามคานออกไปครับ เอาละครับ อนุรักษ์เปิดขึ้นมา แล้วดูครับลูกนี้แหมผู้รักษาประตูออกมาดีที่โดนบอลครับ แล้วจะได้ยิงต่อหรือเปล่าครับแหมแต่เบี่ยม
แล้ว
หนากว่าครับ เบียดแย่งบอลมาได้
อ้าว
แล้วเปิดขึ้นมาลูกนี้
แล้วเปิดตรงกลางตรงนี้โดนตัดได้ดิครับอือหือ เอาครับวัยรุ่นสาธิต เอาแล้วไม่ใช่สาธิตแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหไปเสียบอลตรงกลางสนามครับ
โอ้ นี่ครับเป็นเบอร์หกครับคนทำประตูครับอดิศรธนสันครับดูครับเสียบอลตรงกลางแล้วเนี่ยครับก้มหน้าแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเสียบมุมเข้าไปเลยครับเนี่ยครับ
ครับก้มหน้าตามสูตรอาจารย์จุฑาติงสพัฒน์เลยครับ
อืม ใช่ครับ
ก้มหน้าแล้วยิงครับถ้าเงยหน้ายิงเนี่ยลูกมันจะเบิร์ดมันจะเหิน
ครับ อ๋อครับ
จะเหลืองนะครับ
ครับ
อาจารย์ผมเอง
ใช่ไหมครับเออ
ใช่ครับ อ่ะสู้ต่อครับทางด้านสาธิตสวนสุนันทา แม่ก็พยายามสู้อยู่นะครับ
ครับ
ใจอะใจได้เลยครับ มาตัดเข้ามาใหม่ครับทางด้านบ้านไร่บ้านไร่มาอีกแล้วครับขอยิงเลยครับไม่มีใครประกบใคร ก็มีโอกาสก็ยิงครับ แล้วโอ้โหนี่ครับสู้จริงๆครับแล้วให้ลูกนี้เน่งๆแล้วครับกลับตัวยิงลูกนี้ใส่สามสี่ประตูต่อศูนย์แล้วครับ
โอ้ตอนนี้กลายเป็นไหล่ไปแล้วครับคนทำประตูครับธนากร
นี
นิรินธนากูลครับนี่ครับ
โอ้โห
เบียดแล้วแข็งแรงกว่าครับตัดบอลมาได้แล้วเห็นเพื่อนแล้วดูครับ
ใช่ครับ
หมุนตัวหนึ่งรอบแล้วยิงลูกนี้ครับเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห ปฏิวัติก็เอาไม่อยู่ครับเป็นลูกนี้ครับกวินก็กวินนะครับ
ใช่ครับ มันจ่อเหลือเกินครับ ดูครับ สี่ศูนย์ เข้าไปแล้วครับบ้านไร่วิทยา
แล้วเวลาปั๊มบอลเนี่ยทีไรเนี่ยนะครับทางบ้านไร่มักจะได้ปั๊มได้ตลอดเลยครับเอาครับยิงเหมือนกันแม่
อืม
เบาไปหน่อยครับจังหวะบอลมันไม่ มาอีกแล้วครับหน้าประตูเลยครับลูกนี้เอาบอลลงพื้นได้ด้วยครับทางด้านบ้านไร่โอ้โหแล้วล็อกลูกนี้มาแล้วยังไงครับ
แหม
แหมพี่พัฒพลก็
ดูครับ
เซฟไว้ได้ครับยังไม่มาครับประตูที่ห้า เอาแล้ว
จับบอล
บอลจับบอล หลุดไปเอง
ระวังเสียบอลหน้าบ้านตัวเองนะครับสาธิต
อามาสักลูกหนึ่งครับโอ้ให้ลูกนี้สวยด้วยครับหลุดแล้วแล้วโอ้โห มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าฟาซิโอไฮบริด
ครับ
มูลค่า สองหมื่นห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทยังไม่ทันเลยครับลูกนี้
ครับผมดูครับนี่ครับจ่ายมาครับโอ้โหธีรพัฒน์
<laughs> โอ้โหสับหน้าตั้งเลย
แต่ดูครับเพื่อนวิ่งควบอยู่ที่ แหม ไม่ทันครับเอาแล้วครับ อนุรักษ์ครับเปิดบอลยาวขึ้นมา เอาบอลลงได้ไหมโอ้โหบอลลงนิ่มเลยครับลูกนี้สวยมากแล้วจี้เข้ามาลูกนี้เข้าซ้ายลองยิงเสาแรกลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห เดี๋ยว
ห้าศูนย์ไปแล้วครับ
มีมีแฮตทริกกันบ้างยังครับเนี่ย
นี่ครับธนากรนิรินธนากูลครับ
มีมีลุ้นแฮตทริกกันสองคนแล้วนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม ของทางบ้านไร่เนี่ยนะครับลุ้นแฮตทริกกันสองคนแล้ว
แล้วดูครับแหม
อืม
มีเพื่อนสกรีนผู้เล่นของสาธิตสวนสุนันทาไว้ให้ด้วยครับ
ใช่ครับบังเอาไว้ให้ อ้าวครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ
เมื่อกี้กล้องจับไปที่โค้ชของสาธิตสวนสุนันทานี่ก็ยังสั่งการอยู่นะครับยังไม่ย่อท้อครับตามศูนย์ห้าครับ
ครับ
เปิดเกมมาครับอนุรักษ์ นี่ครับเบสิกดีนะครับของผู้เล่นของบ้านไร่เนี่ย
โอ้โห แล้วโดนลุมสองยังแก้ตัวเอาไปได้ครับ แต่ว่าบอลมันแรงออกหลังไป อื้อหือ เนี่ยครับ ฟุตบอลภูธรเนี่ยต้องบอกว่าร่างกายแข็งแรงจริงครับ
ใช่ครับ เมื่อเช้าเราเห็นนะครับ สวนกุหลาบนนท์ครับอดีตแชมป์ตกรอบเพราะ
อ่าโดนราศีสไลด์อ่ะ
บุรีรัมย์ครับใช่ศรีสะเกษครับ
อ่า สี อำเภอศรีสไลด์ใช่ไหม
ใช่จังหวัดศรีสะเกษครับแหม่โค่นไปแล้วครับ
ครับ แล้ว โอ้โห จะเปลี่ยนฝั่งละสองคนเลยนะครับ ตอนนี้เดินลงมาในสนามรอยืนเปลี่ยนฝั่งละสองคนครับ แล้วแกะออกมาได้ไหม ไม่ได้ครับ เป็นบอลของทางบ้าน สาธิตสวนสุนันทาครับ
ครับ คือเปลี่ยนตัวนี่เราเปลี่ยนได้ตลอดนะครับพี่เอ็กซ์
แต่เปลี่ยนแล้วต้องออกมาเลยนะครับเปลี่ยนเข้าไปอีกไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เปิดโยนยาวมาหน้าประตู แต่เอาบอลลงพื้นได้ โอ้โห ยาวไปครับ แตะแล้ว โอ้โห แทกกระแทกลูกนี้ ได้ยิงลูกนี้ครับ ได้มง
โอ้
โอ้โห มงวืดวาดกันไปหมด
อืม
อื้อหือ
ดูครับ ดูครับเอาบอลลงจังหวะนี้ไกลตัวไปหน่อยครับแต่ก็ยังตามไปแย่งบอลคืนมาได้ครับธีรพัฒน์แล้วเปิดตรงนี้เพื่อนก็โหม่งไม่ถึงอีกครับ
เปิดหรือยิง
ทั้งกึ่งยิงกึ่งผ่านแล้ว
อ่า โอเค จบข่าว
<laughs>
โอ้โหมีมี
แล้ว
yellow card ครับ
มีใบเหลืองด้วยครับ
ที่ ที่รู้เนี่ยเพราะว่าบอลลูนบอกนะครับ ถ่ายไปแล้วก็บรรยายให้เราด้วย
<laughs>
<chuckles> บอลออกไปแล้ว
ครับ
บ้านไร่วิทยาให้ลูกนี้ดีเลยครับ แล้วก็ชิ่งไปให้เพื่อน เอ้าแหมเกี่ยวไม่อยู่ยังมีตัวซ้อนมาได้ ออกซ้ายไปเลยครับ
นะครับบ้านไร่ขึ้นมาทางซ้าย จับบอลตัดเข้ามาตรงกลางพลิกบอล แหมโดนแย่งมาได้เอาแล้วครับเป็นบอลโต้กลับของสาธิตแล้วพยายามจะเลี้ยงก็ไม่ผ่านครับ แล้วจะ เป็นบอลบุกขึ้นมาของบ้านไร่ครับแหมขึ้นไม่ได้ก็ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับนี่ครับย้อนไปโอ้โหดูครับดึงลูกนี้สวยจริงๆครับ แหม เบสิกดีครับผู้เล่นของบ้านไร่แล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โห
โอ้โห ถ้าแปลถูกนี่โอกาสเป็นประตูก็มีเลยนะครับเนี่ยครับ
นี่ครับ
จังหวะยกเข้ามาลูกนี้แล้วเนี่ยครับ
อือหือ
โดดไม่โดนบอล
พอดีมันแปรแพงไปหน่อยครับ
ใช่ครับ
ไม่ถูกครับ
อืม ตามไม่ทันเลยครับ อ่ะ มา ลุยกันต่อไปกันต่อ
เอาละครับ โยนทิ้งขึ้นมาสามคนตอนนี้จับบอลไม่อยู่ครับโอ้โหถ้าจับบอลได้นี่ประตูที่หกอาจจะไม่ได้เห็นครับ เอาแล้วเสียบอลเนี่ยครับเสียบอลหน้าประตูตัวเองต้องระวังครับโอ้โหสวยครับ
โอ้ลูกนี้สวยครับให้ลูกนี้สวยเลยครับทางด้านสาธิตสวนสุนันทา
ทันไม่ทันโอ้โหวิ่งหน้าตั้งเลยครับโอ้โหเป็นเบอร์ห้าครับเตชินที่ลงมาใหม่ครับ
แม่ สับแล้วนะครับแม่แต่ไม่ทันนะครับ
สับมีเสียงได้ยินมาถึงผู้บรรยายเลยครับจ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 ับเลยครับ
ฉับฉับฉับเลย เอาแล้วเปลี่ยนตัวกันมาแล้วครับลงไป ลงไปนี่เพิ่งลงไปเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ขอยิงเลยครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยสิครับ
โอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห
ไม่ยิงแต่ก็ได้แอสซิสต์เลยครับ แฮตทริกหรือเปล่าครับดูหมายเลขให้หน่อย
ดูครับ เป็นเบอร์แปดครับแหมลงมาใหม่ครับคนที่ยิงเป็นธนพัฒน์ศรีชาติครับ
อ่าเท่าไหร่แล้วหกประตูต่อศูนย์แล้วอ๋อไม่ได้ยิงนะครับเป็นเป็นเปิดไปเปิดไปให้วัดกันหน้าประตูเนี่ยแหละครับ
คน ครับ ครับ คนเปิดแอสซิสต์เมื่อกี้คือปุญญพัฒน์ครับ
โอ้นี่ครับเปลี่ยนกันครบแล้วหรือยังก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหไปทีละสองทีละสองคนเลยครับฝั่งละสองสามเลย
ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับพี่เอ็กซ์น้องๆก็อยาก
อยากเล่นครับ
มาแสดงความสามารถครับ
ใช่ครับ
ครับ
น้องๆฝึกมาแล้วซ้อมกันมาแล้วเนี่ยอยาก
ใช่ครับ
อยากจะต้องต้องต้องเล่นนะครับต้องได้เล่น
ครับแล้วพอดีจังหวะว่าสกอร์บางครั้งมันขาดแล้วอาจารย์ก็อาจจะเห็นว่าเอ้ยส่งน้องๆลงไปหาประสบการณ์นะครับ
ใช่ครับ เป็นการฝึก ให้น้องๆได้ประสบการณ์จริงด้วยนะครับ
นี่ คนนี้ก็กำลังจะลงสนามไปครับ
ไม่ได้ลงครับ
อ๋อไม่ได้ลงใช่ไหมครับ
มานั่งเชียร์ทีมกองเชียร์ของทีมสาธิตสวนสุนันทาครับ
ครับ ครับ เอาละครับมาตั้งกันที่อนุรักษ์ขออภัยครับเป็นกองหลังครับ ออกมา โยนทิ้งขึ้นหน้ามาลูกนี้แหมโดนสกัดไว้ได้ครับ ดูครับ จะได้สักหนึ่งประตูไหมครับสาธิตสวนสุนันทา ดูครับตอนนี้อากาศก็เย็นสบายครับตอนนี้พีเอ็กซ์
มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยเมฆเมฆฝนดูจะครึ้มครึ้มอยู่นะครับแต่ยังไม่ตกดูลูกนี้ก่อนดีกว่าบอลลงพื้นได้แม่แต่ก็
ใช่ครับ ครับ
แตะยาวไปนิดนึงครับ
ครับ
มาสาธิตสวนสุนันทาพาบอลขึ้นมาตบเข้ากลางตบเข้ากลางแล้วยกออกไปทางซ้ายก็ไม่ดีครับ ทางด้านบ้านไร่ไม่แล้วครับดาหน้ากันขึ้นมาเปิดมาก็ติดครับ เป็นบอลทุ่มของทางบ้านไร่ครับ
เรียกเพื่อนมารับบอลครับ ทุ่มเลาะเส้นมาพยายามจะพลิกเข้าไปตรงกลางแล้วได้บอลด้วยครับเอาแล้วครับมีเพื่อนฉีกเข้าไปทางซ้าย ดูครับ ดูครับเพื่อนเรียกอยู่แล้วแตะหลบมาหนึ่งสองติดแล้วยังได้อยู่ดูครับได้จบไม่ได้จบครับโยกเข้าขวาแม่สามคนก็ไม่ผ่านครับ
<laughs> เอาแล้วยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะ
โอ้แย่งกันเองครับ
เอาแม่
โอ้โห อืม
ทางด้าน สาธิตสวนสุนันทาแกก็ไม่ยอมให้ยิงง่ายๆเหมือนกันครับ
ครับ
เบียดบี้ไว้ตลอดแล้วแหมกดลูกนี้เลยดีกว่าหายไปเลยครับ
ตอนนี้เวลา ยี่สิบ นาทีนี่หมดแล้วนะครับ อยู่ที่ผู้ตัดสินนะครับ
ต้อง ครับน่าจะเปิด
จะให้โอกาสอีกสักหนึ่งเพลไหมครับ
ออกมาลูกนี้ แล้วให้ลูกนี้ครับมาทางขวาตรงกลางให้ไหมแม่ยังไปไม่ได้ครับ เคาะไปเคาะมาทางด้านบ้านไร่นี่ก็เพรสซิ่งแน่นเลยครับติดเลย
ครับ ครับ
ทำอะไรไม่ได้ แล้วโยนลูกนี้ดีกว่าหลุดไหมไม่ถึงครับ อ้าว
อ่า และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นอันว่าโรงเรียนบ้านไร่วิทยาจากจังหวัดอุทัยธานีครับเอาชนะโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาไปได้ครับหกประตูต่อศูนย์ครับนี่ครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนบ้านไร่วิทยาด้วยนะครับที่ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับขณะที่ ขอเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับปีหน้า สู้กันใหม่นะ
ครับ
ไปฟิตทีมไป ไปสร้างความแข็งแกร่งมาครับแล้วก็มาสู้กันใหม่ช่อง เจ็ด เอช ดี ก็ขอยินดีต้อนรับทุกทุกปีครับ
ครับ ฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบห้า ร่วมเชียร์โดย น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ยาดมตราโบแดง เสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาโวล โรงพยาบาลบางประกอกหนึ่ง ประกันภัยไทยวิวัฒน์ พี เอ็ม ซี ยู ศูนย์กีฬาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บักกะบู ดอท ที วี และบักกะบูช็อปครับ เนี่ยครับความสนุกความมันอย่างนี้ครับยังเหลือให้ชมกันอีกหกคู่ครับในช่วงบ่าย
ได้ได้
นี่ครับเป็นไฮไลท์หกประตูสวยๆครับเมื่อสักครู่นี้ครับ ดูครับอ่า ก็พยายามสู้เต็มที่แล้วครับแต่ว่า มัน ความเฉียบคมครับสู้ไม่ได้ครับ
อ่า
อาทิตย์ มหาวิทยาลัยสวนสุนันทาครับ
ถึงจะแพ้วันนี้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่ากองเชียร์ได้มาเยอะ เอาในของเสียงกองเชียร์สาธิตสุดหน่อยแล้ว
เนี่ย
เป็นไง เป็นไง
อ่า
อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ
เอาขอเสียงกองเชียร์บ้านไร่วิทยาหน่อยครับมีไหมครับ
อ่า
อ่ามีเหมือนกันครับ
ได้สักหนึ่งกรีดได้สักหนึ่งกลุ่ม นะครับผมอ่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ